สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ จะพาไปดูแพะกันนะคะ ก็คืออันนี้เป็นฟาร์มแพะของคนที่รู้จักกัน แล้วก็เขาบอกว่าเขามีมีวัวอยู่สองตัว แล้วก็มีหมู แล้วก็มีไก่ มีกระต่าย มีสัตว์อื่นๆ แล้วก็มีม้า แต่ว่าหลักๆของเขาก็คือแพะ เพราะว่าเขาทำเป็นอาชีพ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูกันอยู่ไม่ไกลจากนี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเข้ามาในเขตพื้นที่ของเขาแล้วนะคะ ในฟาร์มของเขา เขาบอกว่ามีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเอเคอร์นะคะ ซึ่งกว้างมาก แล้วก็เขาซื้อมาตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วแหละ เออ แต่ว่าเขาเพิ่งมาอยู่เมื่อ ห้า ปี แล้วก็มาเลี้ยงแพะนี่แหละค่ะ ตอนนี้เราถึงแล้ว ถึงฟาร์ม goat ละ นั่นนี่อะไร อยู่เฝ้า goat เหรอตัวเนี้ยฮะ ตัวนี้ใกล้ๆสิ
Oh, yeah.
ไม่กล้าเลย goat
Okay.
All right, are you ready to go in? Remember what I said. Don't run, don't chase them, because then you won't get to see anything.
No. Wait a minute. Sorry.
Not you.
นิ่มไปหมดเลยนะ น่าเลี้ยงอยู่ เล่นอะไรนะฮะ กลัวกลัว โอ้ยเหมือนลูกหมาเลยอ่ะ น่ารักนี่ชี่ป้อนมันหรือเปล่าป้อน baby baby กินได้ปะ
I think so.
ฮะ มันหายไปไหนหมดละ นี่มันเข้าไปอยู่ในนี่ใช่ไหม
What?
นี่บ้านมันใช่ไหม
Oh, hello.
อ้าว เฮ้ย มันนั่งอยู่ อยู่นั่งอยู่ตรงนี้เหรอลูก อ๋อ มันกำลัง feed baby อยู่
She's so cute.
จับดีหน่อยสิ soft จริงๆเลย ขนมันนิ่มเลย
Time to wean.
ส่วนตัวนี้พันธุ์อะไรเนี่ย กินของเขาเฉยเลย ไอตัวใหญ่นี่พันธุ์อะไรเนี่ย อ่านั่นออกมาแล้วลิชชี่มันอยากกินแล้วเนี่ย
Please.
ให้มันกินสิลูก
<laughs>
baby มันออกมาแล้วนี่พี่มันออกมาแล้วนี่ ลูกมันออกมาแล้ว โอ้โห น่ารักจริงๆ ได้หลาย dog เลย
Why does it have a bow on it?
โอ้ย มันตามมาให้จับด้วยนะ เออมันกินใหญ่เลย โอ้ยตัวนี้มันมี horn น่ารักจังเลย ตัวนี้เหมือนลูกหมาเลยอ่ะ เออ แล้วมันใส่หางเหมือนหมาด้วยนะ
I know.
ฮะ ใส่หางเหมือนหมาด้วย แพะน่ารักมากเลยอ่ะ น่าเลี้ยงอย่างนี้ต้องเลี้ยง <laughs> เพราะว่าตอนที่เรามาซื้อฟาร์มที่ที่บ้านเนี่ย เราก็ตั้งใจว่าเราจะมาเลี้ยง goat นี่แหละ แต่ว่าพอดีมีคนขายวัวมาเซลวัวก่อนก็เลยทำให้เราได้วัว เออ เลี้ยงแพะน่ารัก ชอบมากเลย แล้วตัวมันนิ่มๆด้วยนะ นี่เขามีลูกทั้งหมดเจ็ดสิบสี่ตัว ไปลิกซี่ ลิกซี่บอกว่าจะลองอุ้ม อุ้ม baby
Twisty. Mom, twisty.
แม่มันก็อยู่นะ แล้วแม่มันจะให้อุ้มไหมลูก
Yeah. Mom,
ลิกซี่ว่าไปเอาตัวอื่นดีกว่าไหมเนี่ยตรงเนี้ยลิกซี่นั่นแหละสองตัวนั้นน่ะน่ารักเชียว
Oh my gosh.
เออ ไปอุ้มดิ
Fluffy.
มันเดินหนีว่ะ
Oh.
แล้วอยู่อุ้มตัวนี้ได้ไหม
This. No.
ส่วนหมาที่เห็นเนี่ยเขาพันธุ์เดียวกันหมดนะ มีทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวในฟาร์มเนี้ย
ได้ยินเสียงแพะร้องอ่ะ
Scaring him.
นี่
I like goats better.
ลิกซี่ทำเสียงแพะดิ สายหางเหมือนลูกหมา โอ้ยมันร้อง Come on ร้องเหมือนไหมเนี่ย ร้องเหมือนโดนทำร้าย ร้องไงเนี่ย เสียงเหมือนโดนทำร้ายมากกว่านะไม่เสียงไม่เหมือนแพะ ร้องเหมือนโดนทำร้าย อ๋อ
Ooh, looks like she likes those.
โอ้ โอ้ย
All right. Are you gonna take the bottom, miss?
Here.
เออ
Just hold it just like that. Don't don't let it go.
โอ้โอ้
She'll take off. <laughs> She'll take it from you.
โอ้ยกิน
So
Why does she have a bow on it?
ใหญ่เลย
so I know who she is because a lot of them start looking. So she, everybody was out here playing, and I, she had just been born a few days
เขามีดิกหางด้วยนะ
And I saw the mom and her brother, but not her. And I walked over there, and she was laying flat in the grass.
Look at her fat tail.
I thought,
Look at her tail.
น่ารักจริงๆเลย
um, and so I, and so I finally let
มีดิก หางด้วยนะ
you know, watch.
What, what is the donkey doing?
เออเหมือนหมาเลยอ่ะ เหมือนลูกหมาเอ้า
<laughs>
She was
แล้วก็ฟาร์มแพะของเขานะคะ เขาจะมีเลี้ยงไว้หลายคอกเลย เพราะว่าเขาบอกว่าบางทีมันตีกัน ก็จะมีแบบฝั่งนี้ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งข้างบน ซึ่งที่เราไปเนี่ยก็คือสองฝั่ง ฝั่งข้างล่างกับฝั่งตรงกลาง แล้วก็ขึ้นเขาไปข้างบน ข้างบนเนี่ยถ่ายไว้แต่ไม่ติดค่ะ <laughs> จะไม่ติดอยู่หลายอันอยู่นะคะ
Good girl. She's one of our original four goats.
เออดูดิข้างในในบ้านมีตัวไหนอีกวะ มีมาม่าอยู่ข้างในอยู่ปะ
Weigh them. I, I stopped weighing this year because we were
ไม่มีละ
so many. I couldn't keep up.
เอ
So warm.
Oh,
Cute and chubby. We should look at her face. Yeah, it feels so warm.
We had to milk her out and we had to get the babies attached because it was, so, I
We should look at her face.
โหเขาให้จับด้วย
mean,
อ่ะน่ารัก
it was so huge.
Yeah, I know.
จังเลย
She just so much milk because
She she's a she's
เออ
triplets, she had triplets.
a like a
โอ้
she say she like a bottle baby.
นะ
<laughs> Like just touch me, it was so
มันน่ารักมากเลย
No, we just milked it out a little bit just to get it small enough.
อ่ะโอ้ยแล้ว มันก็นิ่มๆด้วยนะมันเหมือน
I mean, I would like to
หมาเลยอ่ะ
A foot feels soft too.
one day, if we ever get caught up with <laughs> stuff, to be able to milk some of them
Mommy, her foot. Yeah, her foot's
เฮ้
to have,
ย
soft.
yeah.
It's so soft.
I mean, we're not finished building our house.
เจ้าเกี้ยว
We're not finished with fencing. We're not even finished with the barn.
เจ้าเกี้ยว
And we're finished with nothing.
ส่วนเรื่องแพะเนี่ย คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราไปเที่ยวดิสนีย์ แต่ว่าคลิปนั้นคือเสียใจมากเลย ต้องพูดนิดนึง คือถ่ายมาแล้วก็มาเก็บไว้ที่ฮาร์ดไดรฟ์ external นะคะ แล้วปรากฏว่ามันมันหายหมดเลย <laughs> พยายามกู้แล้วก็เอาไฟล์กลับมาแต่ว่ากู้ไม่ได้ ภาพที่เราได้มีแค่ตอนต้นกับตอนท้ายก็คือ มีแค่นิดเดียวอ่ะ ได้แค่นิดหน่อยคือเสียดายมากยังไม่ได้ทำคลิปเลย ก็มาดูเรื่องแพะต่อนะคะ คือตอนที่เราไป Animal Kingdom เนี่ย เราก็ไปดูแพะด้วย เพราะเราก็ยังไม่เคยจับแพะ ยังไม่เคยเห็นตัวจริง ยังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆนะ เราก็ไปดู ปรากฏว่า แพะเขาคือขนสากมากเลย <laughs> ขนสากมากเลย <laughs> เราก็คาดหวังว่ามันจะน่ารัก แบบว่าจับแล้วนิ่มๆเหมือนหมาอย่างเงี้ยนะ เออ แต่มันไม่เป็นว่ะ ก็เลยบอกสามีว่า โอ๊ยฉันไม่เลี้ยง <laughs> มันไม่น่ารัก มันไม่น่าจับเลย <laughs> สรุป ก็ว่ากันไปพอมาดูฟาร์มนี้เปลี่ยนใจ เออ คือขนมันนิ่มน่ารักมากเลย แต่เราก็ไม่เข้าใจนะ เพราะว่าเราที่นู่นมันมีหมูด้วย หมูที่นู่นเราก็จับ เออ หมูมันคล้ายๆกัน หมูมันคล้ายๆกันที่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูหมู ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูหมูนะคะ ว่าหมูของอเมริกาเนี่ยหน้าตามเป็นไงค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงด้านในนะคะ อีก อีกฝั่งหนึ่งที่ต้องขึ้นเขาไปอ่ะ เจอหมูละ โอ้โห เราก็นึกว่ามันจะสีชมพูน่ารักเหมือนในหนังนะ นี่หมูพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย เดินเตรียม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 แต่ตอนนี้เนี่ย เรา เรากดอัดผิดอีกแล้วเนี่ย ไปกดแบบแบบแบบเร่งสปีด ก็เลยไม่ได้ทันเห็นเลยเนี่ยว่าทางเจ้าของเนี่ยเขากำลังขี่หมูเห็นไหม <laughs> ก็เลยทำสโลว์อาจจะมีภาพกระตุกหน่อย <laughs> ติดภาพมาได้นิดหน่อยเนี่ยให้ดูเนี่ย โอ้ หมูเดินตามมา เดินตามมา นี่มันเดินตามแม่หมูโหเนี่ย โอ้โหเขา take shower Piggy แล้วทำไมมัน run to me เนี่ย Piggy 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 เป็นไง เสียงเรียกหมูของเรา <laughs> ต้องไปฟังเสียงต้นฉบับ เสียงเรา เรียกหมู มาอาบน้ำให้มัน
Is it cold? Is it cold, honey?
ไอ้หมาที่มัน
Piggy, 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 piggy!
มันไล่ทั้ง วันเลย
Chop! Come here, Chops! Piggy, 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 piggy!
เขาบอกว่า
Played in it and
หมูที่เขาเลี้ยงเนี่ย คือหมูที่เรา
so they were like, okay, we can pay, because they will have huge
กินนะ แต่ตอนนี้เขากำลังจะรอเบบี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
uh,
ค่อยฆ่ามัน ดูมันนอนมันยังทำเสียง เออ มันเหมือนใน Peppa Pig เลยเนาะเสียงมันเนี่ย
uh, can use them too.
เห็นไหม ที่ฟาร์มแพะเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เลี้ยงวัวด้วย อันนี้คือวัวที่เรารับประทานสำหรับคนทานเนื้อนะคะ เพราะว่าตัวเชอรี่เองก็ไม่ได้ทานเนื้อ ก็เป็นพันธุ์นี้ส่วนใหญ่ที่อเมริกาที่เขากินกัน แล้วก็วัวที่ฟาร์มนู้นไม่แน่ใจ แต่เขาเลี้ยงไว้แบบว่าเลี้ยงไว้กินเองค่ะ
Iodine.
ไปไหนละนู่นวัว
Some of them I don't. I mean, if I can't catch them or there's a lot of them
หน้าตาน่ารัก
then I just let them dry up on their own.
เขาบอกว่าเอาไว้กินได้เหมือนกันนะ มันจะมีมีเขาตัวหนึ่งกับไม่มีเขาตัวหนึ่งนะคะ เราก็ถามเขานะว่าเขาเลี้ยงไว้รับประทานหรือเปล่า เขาก็บอกว่าใช่ คือเห็นแล้วก็กินไม่ลงเนาะดูดิหน้าตามันน่ารักอ่ะไปเราไปดูกันต่อดีกว่านี่ฝั่งนี้ก็มีบ้านแพะเหมือนกันนะเนี่ย แต่สงสัยต้องเรียกว่าการเคหะ <laughs> นี่เขาแบ่งชั้นวรรณะแพะด้วยเหรอวะเนี่ยไปเดี๋ยวเราพาไปดูสนามเด็กเล่นของแพะซะหน่อยอ่าฝั่งนี้มีสนามเด็กเล่นชุดใหญ่ แพะฝั่งนี้มองด้วยความงงงง <laughs> ไม่เหมือนแพะข้างล่างเลยเว้ย <laughs> หน้าตาแบบมีคำถามอ๋อแล้วก็อย่าคาดหวังด้วยนะ ว่าจะเห็นลูกแพะเนี่ยนั่งเล่นสไลเดอร์ลงมาให้เราดูสวยๆเนี่ย <laughs> ก็ดูดิวิ่งหนีกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาแอบดูทีหลัง มันเล่นไหม นี่ไง เล่นอยู่ตัวเดียว so cute
There's a wasp!
มันปีนขึ้นมา บ้างไหม
What is so many goats?
That's okay โอ้โห นี่ทางนี้เยอะเลย
It's goat land.
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
It's a goat land.
เออ พอมันมาอยู่ตรงนี้หลายตัวน่ารักเนอะ
Yeah.
ส่องส่อง
It's Goat Island.
โอ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะ
I'm going in.
คือตอนนี้มันกำลังเรียกแม่มันอยู่ เราก็เลยตามมันมา <laughs> มันเดินหนีเรา วิ่งหนีวิ่งหนี
You know, that's why we that's why we only keep them together for like together for two months to make sure everybody's pregnant. But it is later than
สี ดำๆมองไม่เห็นเลยลูก
Look at that one. Look, they're pooping that one.
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเขาไปอีกนะคะ จะไปดูม้าเขาบอกว่าเขาเลี้ยงไว้สองตัวนะคะ แล้วก็มีติดแม่น้ำด้วยพื้นที่ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ คือต้องบอกว่าตอนที่เราขึ้นไปนะ ที่เดินขึ้นไปถึงตรงจุดนั้นอะแล้วก็แบบมองลงไปแบบโอ้โหมันสวยมากเลยนะ คือจะบอกว่าภาพที่ถ่ายกับสิ่งที่ตาเราเห็นเนี่ยมันมันคนละแบบกันเลยอะ เออ สวยสวยมากๆเลยเสียดายที่เราคือเราคิดว่าเราถ่ายติดไง เรากดกล้องไว้แล้วปรากฏว่าถ่ายไม่ติด เราก็ยังเล่นกล้องนี้ไม่เป็นนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ไป ก็เดี๋ยวดูภาพตอนกลับได้เฉพาะตอนกลับนะคะ มีเรียกด้วย วัวเรามีปัญหา เพิ่งจะจับมาครั้งรู้หายใจใส่หน้า <laughs> ส่วนภาพตอนนี้เนี่ยก็คือตอนที่เราเข้าไปในโรงม้าเขา คือเราถามเขานะคะว่าเขาเลี้ยงม้าคือเราเห็นที่ที่แถวบ้านเราอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบเปิดใช่ไหมคนส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงม้าแบบ ก็คือให้อยู่ตามฟาร์มเนี่ยเหมือนกับวัวอย่างนี้แหละ แต่ของเขาเนี่ยเขาเป็นโรงม้าใหญ่ๆแล้วส่วนใหญ่เขาจะให้อยู่แต่ข้างในโรงม้านะคะ แล้วถ้าอากาศดีไม่ร้อนมากเขาถึงจะเอาออกมา คือเขาเขาดูแลม้าดีมากเลยอะเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะว่าม้าเขาเป็นยังไง
Horses.
โอ้ย
I mean, cows.
What is that?
It's just a horse treat.
It's like floppy.
Oh. Yeah, he eats pretty much anything.
Oh.
โอ้ย you okay?
I can't eat.
คือเราก็กลัวไง
Put his head down for you.
Yes, hello.
เพิ่งจะจับม้าครั้งรู้หายใจใส่หน้า พี่โดนไหมหายใจแรงมากเลยตกใจ
What?
โรงม้าสวยมากเลย
Uh, yeah, that's
ตัวนี้
that one's
ส่วนด้านในโรงม้าข้างในเนี่ย มันก็จะมีพวกลูกไก่ลูกเจี๊ยบแล้วก็กระต่าย แล้วก็ไอตัวชูก้าบาวตัวนี้เนี่ย คือเขาบอกเรานะว่าชื่อชูก้าบาว อยู่ในกรงแบบสูงๆเหมือนกรงนกเลยอะ เออเขาก็ออกมาให้ดูมันนอนหลับอยู่ในถุง น่ารักมากเลย แต่เสียดายไม่มีรูปมาฝาก เนื่องจากเราคิดว่าเราถ่ายติด ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านนอกแล้วนะคะ ก็เป็นภาพที่เรากดผิดกดแบบ speed ไว้เหมือนเดิมค่ะ ภาพมันก็จะเร็วๆนิดนึง ดูครบหมดละ หมูหมากาไก่ ก็เดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้า